นะฮะน่าซื้อเลยซื้อ ลูกค้าจะซื้อให้กูซื้อตัวนี้ อยู่กับนี่ค่ะ คู่ boy love ตำนานค่ะ ผู้ปลุกตำนาน boy love ของประเทศไทยรักแห่งสยาม โต้ง
โต้ง
กับ
มิว
โต้งกับมิวพี่ก็ดูตั้งแต่โลกน่ารักมากโต้งกับมิวรักแห่งสยามค่ะ นี่
ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าผู้ที่จะมาประกาศรางวัลนี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทำให้หลาย ๆ คนค่ะ เข้าใจความรักแบบใหม่แบบสับนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้วิธี ลองถามคนที่อยู่ในหอนิดนึงว่าใครทันบ้าง
ยังไง อ่ะลองสิ
เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะทำให้เราคิดถึงวัยเรียนคิดถึงคริสต์มาสคิดถึงสยามสแควร์
อุ๊ย
มีใครทันรักแห่งสยามไหมคะ นี่คือครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้มาขึ้นเวทีร่วมกันด้วย
นานๆนานๆทีเนาะ ครับ เชิญพูดอะไรสักนิดนึงเถอะฮะ
ไม่ได้เจอกันนานนะโต้ง
ก็ไปหามิวอยู่เซ็นเตอร์พอยต์แต่โดนทุบไปแล้วอ่ะ
สวัสดีครับพีทวิสิทธิ์นะครับ
สวัสดีครับ ผมมาริโอเมาเลอร์ครับ